มองแล้ว เปิดออกไปเสาไกลครับให้มาที่ชิษณุพงศ์ชิษณุพงศ์อ้าวบอลหลุดเท้าครับเข้าทางวรากรวรากรเจอกับชิษณุพงศ์วรากรจี้ใส่ไปชิษณุพงศ์แล้วกระชากมาผ่านสองไหลมาเจษฎาเรียบร้อยครับโอ้โห โนลุกแมนครับเจษฎาครับเขาทำได้ครับ
โอ้โหต้องชมวรากรครับ วิตินยาแห่งฉะเชิงเทราโชว์เวทมนต์ให้เราเห็นครับเลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วจ่ายด้วยซ้ายทะลุช่องให้ทางเจษฎาลังกายิงด้วยการ no look goal ครับโอ้โหบ่อทองวิทยานำหกต่อสองครับ
สะบัดหน้าไปอีกทางครับโอ้โหยิงไปอีกทางแม่มันช่างเท่เหลือเกินครับโอ้โห